กล้องแม่ตัวเมื่อกี้มันเสียค่ะ เสียหมดเลย ภาพที่ถ่ายของหลบฝนเมื่อกี้ที่ว่ากินขนมอะไรพวกนี้เสียหมดเลยอะ แต่หลบฝนสบายดีค่ะ เดี๋ยว จะรำคาญเห็นไหมเห็นไหมมาพูดอะไรรำคาญ นี่พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้หรือไง นี้พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้หรือไง ดูตาดูตา กล้องมาเสียหมดเลยเดี๋ยวเออยังไงจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ เพราะว่า ว่าหลบฝนน่ะกินอยู่สบายดี <laughs> กล้องมันเสียไม่รู้ทำไงเดี๋ยว ลองใช้ตัวนี้ถ่ายดูว่ามันจะมีปัญหาไหมคงไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าสงสัยเครื่องนั้นจะเสีย สงสัยเครื่องนั้นจะเสีย เดี๋ยวต้องไปแก้ไขระบบก่อน ไม่ต้องห่วงค่ะหลบฝนสบายดีค่ะ กินอิ่มแล้วกินขนมเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งขนมคนแล้วก็ขนมหมาแล้วก็อาหารเม็ด ตอนนี้ปีกวิเวกมาบรรทม ไงล่ะคะ สนใจใครที่ไหนล่ะเนี่ย สนใจใครที่ไหนคะนะ นะ นะ สนใจใครที่ไหนคะ นะ <laughs> นอนนอนนอนไป ไม่กวนละ ไม่กวนละ คนเขาอยากเห็นหนูว่าหนูเป็นไงแค่นั้นเอง